Yeah. Oh. Ooh. Let's go. Oh. The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing.
เอาละค่ะ เราไปฟังกันได้เลยนะคะหลักของคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างเป็นระบบ System หมายถึงภายในระบบคอมพิวเตอร์จะประกอบด้วยองค์ประกอบย่อยที่มีหน้าที่เฉพาะทำงานประสานสัมพันธ์กัน เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ การที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถทำงานได้ด้วยตนเอง ซึ่งหากใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ จะประกอบด้วย หนึ่ง ฮาร์ดแวร์นะคะ เป็นองค์ประกอบของตัวเครื่องที่สามารถจับต้องได้ ได้แก่วงจรไฟฟ้า ตัวเครื่อง จอภาพ เครื่องพิมพ์ คีย์บอร์ด ซึ่งสามารถแบ่งหน่วยพื้นฐานของฮาร์ดแวร์ได้เป็นสี่หน่วยสำคัญดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ หน่วยรับข้อมูลหรือ Input ค่ะ ทำหน้าที่รับข้อมูล และโปรแกรมเข้าเครื่องได้แก่เครื่องสแกน เครื่องรูดบัตร สอง ระบบประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู นะคะ ทำหน้าที่ในการทำงานตามคำสั่งที่ปรากฏอยู่ในโปรแกรม ปัจจุบัน ซี พี ยู ของเครื่อง พี ซี รู้จักกันในนาม Microprocessor หรือชิป เช่น บริษัท Intel คือ Pentium ส่วนบริษัท เอ เอ็ม ดี คือ เค หก และ เค เจ็ด Microprocessor มีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลในลักษณะของการคำนวณ และการเปรียบเทียบโดยจะทำงานตามจังหวะที่มีเวลาแน่นอนค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่าสัญญาณ สาม หน่วยเก็บข้อมูล ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะก็คือ หนึ่ง หน่วยเก็บข้อมูลหลักหรือความจำหลัก สอง หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง สี่ นะคะ หน่วยแสดงข้อมูลหรือ Output ทำหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผล ได้แก่จอภาพและเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ค่ะ
สองนะคะ ซอฟต์แวร์คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงาน รวมไปถึงการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ ซี ดี-รอม เป็นต้น หนึ่ง ซอฟต์แวร์ระบบ คือโปรแกรมที่ใช้ในการควบคุมระบบการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด เช่น การบูตเครื่องเป็นต้น สอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์ คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ ตามที่ผู้ใช้ต้องการ ไม่ว่าจะด้านเอกสาร บัญชี การจัดเก็บข้อมูลเป็นต้น สาม บุคลากร สามารถแบ่งบุคลากรตามหน้าที่เกี่ยวข้องตามลักษณะงานได้ หก ด้านนะคะ หนึ่ง นักวิเคราะห์ หรือออกแบบ สอง โปรแกรมเมอร์ สาม ผู้ใช้ ส ผู้ปฏิบัติการ ห้า ผู้บริหารฐานข้อมูล หก ผู้จัดการระบบ สี่ ข้อมูลสารสนเทศ หนึ่ง ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วใช้ตัวเลขตัวอักษรต่างๆ สอง สารสนเทศ หมายถึงข้อสรุปต่างๆที่ได้จากการนำเสนอ มาทำการวิเคราะห์ผ่านวิธีการที่ได้กำหนดขึ้น ห้า กระบวนการทำงาน องค์ประกอบด้านนี้หมายถึงกระบวนการทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการในการทำงานกับคอมพิวเตอร์ ผู้ใช้จำเป็นต้องทราบขั้นตอนการทำงาน เพื่อให้ได้งานที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์นะคะ วิธีการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์สิ่งที่สำคัญที่ต้องจดจำไว้เป็นอันดับแรกคือ คนที่จะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ก็คือตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อนพนักงานขาย หรือกูรูด้านไอทีที่เขียนบทความแนะนำต่างๆ เพียงคุณรู้หลักการง่ายๆดังต่อไปนี้ก็จะช่วยให้เลือกซื้อคอมพิวเตอร์ได้อย่างสบายๆ ซี พี ยู เป็นอุปกรณ์หลักเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ซี พี ยู จะมีหน้าที่ประมวลผลและรับคำสั่งต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันมีการพัฒนาให้มีความเร็วที่สูงกว่าเดิมมาก ปัจจุบันมีผู้ผลิต ซี พี ยู สองค่ายดังได้แก่ Intel และ เอ เอ็ม ดี เมนบอร์ด การเลือกซื้อเมนบอร์ดที่ต้องการใช้งานจะต้องเลือกรองรับกับ ซี พี ยู ที่เลือกไว้ โดยยี่ห้อที่เป็นที่นิยมได้แก่ ASUS Gigabyte Intel แรม หรือหน่วยความจำ การเลือกแรมจะพิจารณาในเรื่องของประเภทของแรม ซึ่งในปัจจุบันนิยม ดี ดี อาร์ ทรี จากนั้นจะดูความจุของแรม ปัจจุบันแรมที่จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ไม่ควรต่ำกว่าสองกิกะไบต์ ฮาร์ดดิสก์ การเลือกฮาร์ดดิสก์มักจะดูที่ความจุเป็นหลัก ส่วนการเชื่อมต่อปัจจุบันจะเป็นแบบ SATA ทู เกือบทั้งหมดแล้ว อีกอย่างที่ควรสนใจคือระยะเวลารับประกันส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สามถึงห้า ปี
การ์ดจอหรือกราฟิกการ์ด การเลือกการ์ดจอให้พิจารณาการใช้งานเป็นหลัก กรณีที่ไม่ได้เอาไปเล่นเกม หรืองานออกแบบสามมิติ คุณสามารถเลือกซื้อการ์ดธรรมดามาใช้ได้เลย ส่วนที่ควรสนใจคือเรื่องการเชื่อมต่อสล็อตว่ารองรับกับเมนบอร์ดที่คุณเลือกหรือไม่ ไดรฟ์ ดี วี ดี ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้ส่วนตัวแนะนำให้ซื้อติดเครื่องไว้ จะช่วยให้คุณติดตั้งโปรแกรมให้ง่ายขึ้น
สำหรับวันนี้เราก็ได้รับความรู้ไปมากมายแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์และการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ชื่อนางสาวพรทิพย์รักษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิศินีโสมสุขค่ะ
내가 좀 이상해 말수가 적어져 친구들이 다 걱정해 yeah, yeah, yeah.
I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별
ของฮาร์ดแวร์ได้เป็นสี่หน่วยสำคัญดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ
조절이 안 돼. 내가
อย่างแรกนะคะ
지금처럼만만만만만 웃어주면 난난난난난 바람이 없 너를 잘 알고 싶어
ความ
너를
ต่างๆ คุณครูรู้หลักการง่ายๆดังต่อไปนี้ก็
เจ็บที่คนกลางก็เจ็บที่มันต้องวางตัว
เครื่องสำหรับใช้ในความศึกษาหลายเครื่องใน
Beautiful day, beautiful love 우리 사랑이 어쩌다가 눈이 부시
การเลือกการ์ดจอให้พิจารณาพิจารณาการทำงานทำงานใช้ได้เลยหรือควรตรวจสอบเรื่องการส่วนคุณสมบัติ
는 게 좋아서인지 아니면 그냥 우스워 보이는 건지
มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ เพียงแค่มีเธอและมีฉัน เรารู้กันอยู่ข้างใน